คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง
ช่วงกินเที่ยวเลี้ยวเลาะ
กินเที่ยวเลี้ยวเลาะวันนี้นะครับคุณกนกนวลอินสมภักษรนะครับ
ค่ะ
ก็จะพาไปชมสถาปัตยกรรมความงดงามของวัด แห่งแรกในเกาะยอ อายุเนี่ยนะครับมากกว่า200ปี
เกาะยอสงขลานะ
ถูกต้องครับ
อุ้ยเคยไป
เคยไปใช่ไหมแต่วัดเนี่ยคุณไปยัง
ชอบ ไปแต่ไม่รู้วัดเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้วัดนี้หรือเปล่าแต่เคยไปวัดหนึ่งที่มีพระนอนน่ะ
วัดเนี่ยนะ อ๋อ ครับ
ใช่ไหม ที่มีพระนอนน่ะ
พระนอนเรียกอะไร
พระนอนนี่เขาเรียกพระจำวัด
พระนอนเรียกจำวัด ถ้าพระ นี่ล่ะพระบิณฑบาตล่ะ
พระบิณฑบาตก็ มันไม่ใช่มุกเนี่ยพี่
ใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอพระบิณฑบาต
เขาเรียกอะไรเรียกอะไร
ก็พระเดินบิณฑบาตอ่ะ เรียกโยมมาใส่บาตรเหรอหรือไง
ผมสงสัยไม่ใช่อ่ะ ครับเดี๋ยวค่อยเล่นใหม่ก็แล้วกันนะเอาไปดูเขาก่อนก็แล้วกันฮะเชิญครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้กินเที่ยวเลี้ยวเลาะพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่เกาะยอ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาค่ะ เกาะยอนั้นเป็นเกาะเล็กๆ มีเนื้อที่ประมาณ 15 ตารางกิโลเมตรนะคะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยพื้นที่ของทะเลสาบสงขลาค่ะ เกาะยอมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย วันนี้กินเที่ยวจะพาคุณผู้ชมมาที่วัดท้ายยอ ไปดูสถาปัตยกรรมที่สวยงาม แล้วก็ไปชิมข้าวยำเกาะยอ เขาบอกว่าที่นี่ขึ้นชื่อค่ะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับท่านดร.เจเรสุวรรณชาตินะคะ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยจังหวัดสงขลานะคะ ซึ่งท่านรองคะ ประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไงบ้างคะ
คือวัดนี้ครับเป็นการเผยแพร่ศาสนา
ค่ะ อืม
ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับ
ค่ะ
2311 นะครับ
ค่ะ
พระคุณเจ้าเจ้าอาวาสองค์แรกเนี่ยนะครับ ท่านมาจากอยุธยาเป็นอยู่ในช่วงอยุธยาตอนปลาย
ค่ะ
ก็นำช่าง
อืม
นำคนมาจากทางภาคกลางเยอะนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มาสร้างเป็นรูปแบบทางสถาปัตยกรรมแบบ ภาคกลางที่นี่นะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งลักษณะกุฏิเนี่ยจะเป็นกุฏิแบบหลังคาจั่ว
อืม
2จั่วนะครับมีจั่วเล็กกับจั่วใหญ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวจั่วเนี่ยก็จะมีลักษณะของเขาเรียกตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับอ่อนช้อยด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าลักษณะเด่นของวัดท้ายยอเนี่ยก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างตัวปั้นหยานะครับ ที่เป็นอาคารรองโดยรอบนะครับ ก็คือมีชายคาเนี่ยคลุมผนังโดยรอบ เพราะบ้านเราเนี่ยฝนตกหนักครับ แล้วก็มีลมแรงด้วย ส่วนอาคารหลักเนี่ยก็จะใช้จั่วแบบอยุธยาตอนปลายนะครับ ลักษณะที่โดดเด่นก็คือว่า เราจะเห็นว่ากุฏิเนี่ยสีของกุฏิจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับทางซ้ายมือเนี่ยจะเป็นสีฟ้า
ค่ะ
ทางขวามือเนี่ยจะเป็นสีเหลือง
อืม
นะครับซึ่งลักษณะสีฟ้าเนี่ยก็คือได้จากสีมาจากคลาม เป็นพืชท้องถิ่น
อืม อืม
ส่วนสีเหลืองเนี่ยเป็นสีจากขมิ้น
ค่ะ
นะครับแล้วก็ลักษณะเรือนเนี่ยทั้งสองเรือนก็จะไม่เหมือนกันเพราะว่าทางขวามือเนี่ยจะเป็นกุฏิแบบลักษณะของเรือนสงฆ์จะมีความปราณีตมากกว่านะครับ
ค่ะ
ส่วนทางซ้ายมือที่เป็นเรือนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นบ้าน ของคนในพื้นที่ซึ่งบริจาคมาเป็นให้แบบเป็นวัดหลังจากที่เจ้าของบ้านเสียแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหลังนั้นจะเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมแบบชาวบ้าน
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะ
การตีเกล็ดนะครับพวกฝาต่างๆเนี่ย เขาเรียกว่าแพทเทิร์นนะครับหรือตัวลายเนี่ยจะไม่เหมือนกับเรือนกุฏินะครับความสูงของใต้ถุนเนี่ยจะแตกต่างกันเรือนสีฟ้าจะสูงเพราะว่าเรือนชาวบ้านเนี่ยต้องการพื้นที่ใต้ถุนสำหรับทำกิจกรรมระหว่างวัน
อืม อืม
เก็บเครื่องมือทางการเกษตรนะครับส่วนกุฏิเนี่ย
ค่ะ
จะเตี้ยลงเพราะว่าเราไม่มีกิจกรรมแบบนั้นครับ
ค่ะ อืม คุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เราก็เที่ยวกันอิ่มหนำสำราญใจแล้วนะคะตอนนี้ต้องมาสู่การอิ่มท้องกันบ้างถ้ามาถึงเกาะยอแล้วไม่ทานข้าวยำเกาะยอนี้บางคนบอกว่ามาไม่ถึงเกาะยอนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านของป้าลิ่มป้าหลวยซึ่งที่นี่ก็มีข้าวยำที่ขึ้นชื่อของเกาะยอเช่นเดียวกันค่ะ ที่นี่ข้าวยำของเราความอร่อยหรือว่าความโดดเด่นอยู่ตรงไหนยังไงบ้างคะ
มีน้ำบูรูค่ะ กับกุ้งก็ใช้กุ้งสดค่ะ จากทะเล
ค่ะ อ๋อทะเลที่เกาะยอเลย
ค่ะ ทะเลเกาะยอค่ะ
ค่ะแล้วผักของเราเป็นยังไงคะป้าหลวย
ผักมีส่วนผสมก็ตะไคร้
อะฮะ
ใบยะพู
อืม
ถั่วงอกผักหูใบมะกรูด
ค่ะเห็นจานใหญ่ๆอย่างนี้ขายราคาเท่าไหร่คะ
20 บาทค่ะ
20 บาท กลิ่นหอมน่ารับประทานมากเลยค่ะมีทั้งกลิ่นมะพร้าวคั่วแล้วก็กลิ่นของผักรวมทั้งกลิ่นของข้าวที่หุงกับใบยอด้วยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ตอนนี้มาชิมข้าวยำกันดีกว่านะคะ อร่อยมากๆค่ะตอนนี้คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปจัดการกับเจ้าข้าวยำจานนี้ให้เรียบร้อยนะคะแล้วครั้งหน้าค่อยมาเจอกันใหม่ในกินเที่ยวเลี้ยวเลาะค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอ้ต้องไปเลยนะคะที่เกาะยอใช่ไหมสถาปัตยกรรมของ
อืม ครับ จังหวัดสงขลา
วัดแรกของเกาะยอ
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าคุณน่ะรู้เรื่องพระเรื่องเจ้าดี
ทำไม
ถามนิดนึงว่า คุณเนี่ยเวลาไปพูดกับฝรั่งนะคุณจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษให้เขาเข้าใจด้วยนะพุทธศาสนาเนี่ย
อืมอืมอืม
เอาศัพท์แบบว่าพื้นฐานพื้นฐานเลยนะ
อืม
อ่ะพระนี่ภาษาอังกฤษว่าอะไร
โถพื้นฐานมาก มันง่ายเกินน่ะ
ก็ตอบมาสิพระภาษาอังกฤษว่า
มั้ง ง่ายเกิน ง่ายเกิน
พระ นอนพระนอนพระจำวัดอะ พระจำวัดเรียกอะไร
ง่วงมั้ง
<laughs> ไม่ใช่ คุณนี่
ก็อ้าว ไม่ง่วงจะจำวัดได้ไหม เออก็ง่วงมั้ง
เอาพระบิณฑบาตเอาภาษาอังกฤษว่าอะไร
หิวมั้ง
นั่น โอ้ก็เป็นซะอย่างเงี้ยแล้วจะคุยกับเขารู้เรื่องไหมล่ะ
รู้ฝรั่งรู้
เอาพระอาบน้ำอ่ะ
เรียกโยมมาดูมั้ง <laughs> เพราะไม่เคยเห็นไงไม่รู้ท่านจะโป๊หรือเปล่าอะไรเงี้ยโยมก็อยากรู้เหมือนกันนะเวลาพระบิณฑบาต
ท่านจะโป๊หรือเปล่าโป๊อยู่แล้วแหละ
ฮะ
โป๊อยู่แล้ว
ก็ถึงว่าไง
เอาพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับ
คู่ข่าวเล่าทุกเรื่อง